ครับว่าไงครับ
ตอนนี้ทางบริษัท Power Buy นะคะ ได้เปิดโอกาสให้คุณพี่เข้ามาสร้างรายได้นะคะ โดยการเพิ่มยอดความที่นิยมให้กับแบรนด์ต่างๆ ผ่านทางเว็บไซต์นะคะพี่ ตรงนี้เพียงคุณพี่มีเวลาว่างวันละ 20-30 นาทีนะคะ จะได้รับค่าตอบแทนวันละ 300 ไปจนถึง 1,000 บาท งานของเราไม่จำกัดเวลาแล้วก็สถานที่นะคะ ไม่ทราบว่าคุณพี่สนใจไหมคะ
อันนี้มาจากไหนครับเนี่ย
บริษัท Power Buy ค่ะพี่
บริษัท Power Buy
ใช่ค่ะ
นะครับ
อยู่ที่กรุงเทพค่ะ แต่ว่าหนูทำงานที่บ้าน
อยู่ที่กรุงเทพ
ใช่ เหมือนเป็นงานโปรโมทเว็บไซต์
ครับ อืม
ถ้าคุณพี่สนใจ หนูขออนุญาต add ไลน์เพื่อแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมได้ไหมคะ
เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ บริษัท Power Buy เนาะ อืม บริษัท Power Buy ที่กรุงเทพเหรอ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าอยู่ที่กรุงเทพ
เขาบอกนี่ใครบอก
ก็หัวหน้า
อืม
ที่หนูทำงานด้วย
ครับน้องชื่ออะไรเนี่ย
อือฮึ ชื่อมิ้นค่ะ
ไม่ชื่อจริง
เออ
อือฮึ
<laughs> ไม่บอกดีกว่า
เอ้า
ไม่บอกดีกว่า
ไม่บอก โทรมาจะให้พี่ไปทำงานด้วยไม่บอกชื่อพี่พี่จะไป
พี่ก็ต้องไปถามงานรายละเอียดกับแอดมินอีกทีนึง หนูมีหน้าที่แค่โทรอะค่ะ แค่โทรถามว่าสนใจหรือเปล่า ถ้าไม่สนใจก็ไม่เป็นไร
อืม อ๋อก็คือว่าเป็น
ค่ะ
คนที่คอยหาพา คนไปทำงานใช่ไหม
ใช่ค่ะ เหมือนแบบแค่โทรถามว่าเออสนใจหรือเปล่า อย่างเงี้ย
อืม
ถ้าสนใจก็ถามแอดมินอีกทีนึงค่ะ
อ๋อแล้วอย่างน้องเนี่ย เป็น call center ใช่ไหมเขาให้วันละเท่าไหร่อ่ะ
call center เหรอ เขาเรียก call center เหรอพี่ <laughs> หนูก็ไม่รู้นะ
ตอนนี้ นี่ที่น้องโทรมาเนี่ยก็คือเรียกเขาเรียก
ใช่เหรอ เขาเรียก call center เหรอ
เออ
ไม่รู้อ่ะ
แต่ว่าเขาให้รายได้น้องเท่าไหร่อ่ะ
ก็แล้วแต่ชั่วโมงที่เราทำ
อืมแล้วพี่อยากแบบทำแบบที่น้องทำเนี่ยแบบติดต่ออะไรเงี้ยมีไหมมีตำแหน่งว่างไหม
อันนี้หนูไม่รู้นะ หนูก็หาในเฟซ
อืมแล้ว
<laughs> คือคันถ้าพี่ไม่สนใจหนูแค่นี้แล้วนะ
ที่
เดี๋ยวหนูจะโดนเขาว่าให้
ใช่พี่อยากจะถามว่าที่จะให้พี่ทำเนี่ยมันเป็นงานเกี่ยวกับอะไร
เออพี่ต้องถามแอดมินอีกทีนึงอ่ะ เดี๋ยวเขาแจ้งอีกทีนึงอ่ะพี่
อืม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 โอเคโอเคโอเคน้องชื่อมิ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมโอเคเดี๋ยวพี่โทรไปเล่นด้วยนะเบอร์นี้ใช่ป่ะ
<laughs> แค่นี้ละค่ะพี่ <laughs> สวัสดีค่ะ
โอเคครับ